แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมไปแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับ ก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะครับ โอ้โห มาเจอกับ Division 3 นะครับโอ้โหเราก็กลับขึ้นมาใน Division 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เจอกับแผน 4-2-1-3 นั่นเองนะฮะโอ้โห เอ้ยไม่ใช่ เรามาในรูปแบบแผน 4-2-1-3 นะครับ ของเราก็น่าใช้ซาดิโอมาเน่ร่าง Standard Player นะครับ ไป ดูคู่แข่งกันนะครับ 4-1-4-1 โห ซ้ายแจ็คกิลิต ขวาคอฮอโนลู หน้าเป้าเลวานดอฟสกี้เฮ้ย มีเดปอลด้วยนะมงแน่ๆครับทุกคน แผน <laughs> ผมว่าเขามาในรูปแบบแผนแบบว่าเปิดมงแน่นอนนะครับ ไม่แน่นะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับทุกคน สำรองก็มีชิลูด้วยนะ ตัวโขกเน้นๆเลย ลุย
Señoras, señores, amigos del fútbol,
ของเขาเป็นสไตล์สวนกลับของโค้ชเจอร์เกนคอปนะครับ ของเราก็จะเป็นโค้ชซิเมโอเน่นะครับ long ball counter นะฮะ โอเค ปลอดภัยได้นะครับ เกมริมเส้นนะครับ เขาไม่ได้เล่นเปิดมง โอเคนูโน่เมนเดสนะครับ ฝากมาที่ดอนนารุมา ภาพมุมกล้องผมใช้เป็นมุมกล้องนะ ผมใช้เป็น Dynamic Wide นะ เวลาเล่น Quick Counter กับพวก Long Ball Counter ผมจะชอบใช้พวก Dynamic Wide เพราะว่ามันเห็นภาพแบบว่ากว้างกว่านะทุกคนนะ แต่ถ้าเป็น Out Wide เนี่ย ผมจะเล่นแบบ Wide ปกตินะ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันคล่องกว่า มันคล่องกว่า จ่ายไปมันจะไม่ค่อยได้ติด มันจะไม่ติดตัวผู้เล่นฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ว่าภาพมุมมองมันจะแคบกว่า Dynamic Wide โอเคซาดิโอมาเน่ โอ้โห ไม่ได้นะครับ stunning ลูกนี้ ตึงครับ เพราะว่าทุกคนต่างอยากจะขึ้นดิวิชั่น2นะครับ เพื่อจะกลับไปดิวิชั่น1ของแต่ละคนนะครับ โอ้โห นูโน่เมนเดส
Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe.
จ่ายมาที่ คาเซ เมโล
La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
คาเซฝากมาที่พอสโคนูโน่เมนเดส ออกมาที่เปรดี้
una clara,
เปรดี้แทงมาลูก
clara posibilidad de gol.
นี้คิเลียนเอ็มบัปเป้ โอ้โห ไม่ได้นะครับเป็นลูกทุ่มนะครับ เมนเดสทุ่มมาที่บัปเป้ บัปเป้มาที่พอสโค แล้วจะ stunning โอ้โหล้มไปจานโอ้โห ไม่ฟาวเฉยวะ เกือบไปนะครับ ลูกนี้เป็นลูกสวนครับ มาคินยอสไป เนี่ยจังหวะเล่นเกมรับนะครับ การเข้าแบบนี้มันจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แบบที่ผมเข้าเมื่อสักครู่ ให้ทุกคนมองภาพไปบริเวณแบ็คขวานะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเลยนะครับ ประมาณลายหญ้า3ช่องนะ ให้เราวิ่งไปบริเวณนั้นเลยนะครับ ลายหญ้า3ช่อง ก็คือ3ช่องนอกกรอบเขตโทษอะทุกคนให้เราบังคับวิ่งไปตรงนั้นเราอย่าไปวิ่งไล่บอลหรือว่าวิ่งแย่งบอลนะถ้าวิ่งแย่งบอลมันจะหลวมแล้วก็ นั่นแหละหลุดเข้ามา ทำให้คู่แข่งมีโอกาสได้ยิงประตูนะครับแต่ลูกนี้ก็โดนนำไปแล้วนะครับ1-0เรียบร้อยโมเดโมนะ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่า ถ้าเราบังคับวิ่งไปที่ลายหญ้านะ ด้านข้าง ลายหญ้า3ลายอ่ะ ด้านข้างของกรอบเขตโทษอ่ะ มันเป็นการบังคับให้เราอ่ะวิ่งตรงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องเข้าบอลเลยเดี๋ยวเขาจะวิ่งเข้ามาหาเองเหมือนการเล่นบอลชีวิตจริงทุกคนถ้าเผื่อเล่นตำแหน่งแบ็คนะ เราเนี่ย วิ่งเข้าลายหญ้าด้านข้างอ่ะแล้วก็วิ่งมาชิดกรอบเขตโทษหน่อยเดี๋ยวเขาก็วิ่งเข้ามาทำจังหวะในการยิงประตูนะครับทุกคน โอเค แต่โดนนำอย่างนี้ก็ ปวดหัวเลยนะครับเอาคืนยาก ซาร่านะครับมง เรียบร้อยเจอคาเซเมโร่ฉกแล้วแทงมาลูกนี้โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับจะได้หรือเปล่าซาร่าได้หรือเปล่าแล้วปาดมาที่มาเน่แล้ว ยิงเรียบร้อยโล่งๆนะครับโอ้โห comeback นะครับ1-1นะครับยังเสมออยู่นะครับต้องการชนะนะครับไม่ได้ต้องการเสมอ <laughs> หลังจากที่เราร่วงไปดิวิชั่น4มานะไปทัวร์ดิวิชั่น4มาเพราะว่า ตกชั้นนะครับ <laughs> แพ้รัวนะแพ้รัว เล่น long ball counter เนี่ยเอาความชัวร์เอาความแน่นอนจากผมไม่ได้เลยนะ โอกาสในการจะชนะคู่แข่งอ่ะ เพราะว่าผมยังเล่นไม่เซียนเท่าไหร่นะครับโอเควันนี้ซาร่ามาที่มาเน่โอ้ไม่ถึงนะครับ แต่ซาร่ายังได้บอลซาร่า double touch แล้วยิงลูกนี้โอ้โห ชนโคนเสาไปนะครับเกือบไป
Pasó muy cerca ese remate por abajo.
Buen remate rasante, justo donde los arqueros más les cuesta.
โมเมดซาร่านะครับเกือบไปนะครับ ลูกนี้โอ้โหแล้วเปดี้นะครับตัดได้ซาร่าแทงมาโอ้โหแทงแบบนี้อาจารย์ ไม่ไหวนะครับ <laughs> คาเซ พอสโค ออกมาที่บาเป้ double touch โอ้โหจะ double touch ยิงนะครับบาเป้ลองอีกครั้งหนึ่งแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเบาเกินอาจารย์ โอ้โห เหลี่ยมการยิงประตูมันก็ควรจะหัน เฉียงเข้าประตูนิดนึงนะทุกคนนะอย่างผมเนี่ยมองเขาเรียกว่าอะไรตั้งฉากกับประตูเลยอะมองตรง 90 องศามันก็ยิงมันก็ไม่ได้มีแรงนะเพราะมันไม่มีเหลี่ยมในการยิงนะครับ
Esta primera parte,
มา เนย์ม่านะครับ
Fue un partido bastante entretenido, con ocasiones en ambas
ก็ไม่ค่อยมีตัวเลยนะผมนะก็ไม่รู้ว่าจะจัดยังไงนะครับแผน long ball counter กับพวกสไตล์สวนกลับเนี่ย เล่นไม่ช่ำอ่ะเอาตรงๆเลย ไม่เพราะว่าไปชอบเอาไวก็เลยไปฝึกเอาไวซะเยอะมากกว่านะทุกคนนะ แต่ถ้าคนเล่นช่ำๆนะแม่งแบบโคตรน่ากลัวบอกเลยเปิดโหม่งก็ได้ ยิงก็ได้นะ ตัดเขายิงอะไรอย่างเงี้ยแบบสบายเลยอะพวกช่ำๆนะ ยอมรับเลยอะ
Y comienza el segundo tiempo.
พอสโค ที่เอ้าเนม่านะฮะ เนม่าโอ้โหจะ turn ไม่ได้นะ เกือบไป
Lo cortan justo. Si superaba el marcador,
เดปอจ่ายบอลดีนะโอ้โหจ่ายตาหลังโคตรสวยเห็นไหมล่ะ มาควินยอสฮะ มาตัวนี้ออกมาที่เปดี้มาควินยอส
Era un contragolpe soñado.
ฮาแลนด์เบิร์นนะครับมาที่เป
Tenía opciones de sobra para elegir.
รดี้
Pero se equivocó de manera increíble.
โอ้โหช้าเรียบร้อย
Casi de displicencia.
โดนแย่งไปได้นะฮะเกือบไป
Cuidado, esta puede ser muy buena.
แล้วลูกนี้ครับบัตโตนี่อ่ะผมเล่นรู้สึก ไม่เก่งนะทุกคนแต่ว่าดักลูกกลางอากาศดีแต่ว่าบอลภาคพื้นเขาไม่เก่งเขาช้านะทุกคนนะ ด้วยที่ว่า ศูนย์ถ่วงเขาไม่ค่อยดีหรือเปล่าตัวเขาสูงนะ
Una tibieza
เมสซี่จ่ายมาที่ฮาแลนด์เบิร์นจังหวะเดียวพอสโคแล้วแทงมาที่เนม่า
imperdonable. Lanzado de contragolpe, tenés que resolver
แต่เนม่าก็ไม่ได้วิ่งทำทางทะลุไปนะครับเสียโอกาส double touch ไปทีนึงแล้ว โอ้โหจะแทงตัดหลังเบนาโดนะไม่ไหว เอาลูกนี้ฮาแลนด์แทงสิครับลูกนี้เมนเดสยกมาแล้ว เลโอเนลเมสซี่2-1นะฮะโอ้โห ตัวเล็กแต่กระโดดโหม่งได้นะครับเป็นจังหวะสวนหน้าประตูนะครับเขาเสียบอลหน้ากรอบเขตโทษนะ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะทุกคนนะ ชาบี้อลองโซ โอ้ยนักเตะเขาไม่ได้วิ่งนะ ฮาแลนด์นะครับ โอ้โหแล้ว one-two ยังไงเนี่ยฮาแลนด์ไม่ไหวเลยนะอย่างนี้
Cuando hay indecisión en esa parte del circuito de juego,
ออกมาควินยอนนะ มาควินยอนเล่นแบ็คขวาโคตรดีทุกคนแต่ว่า
lo terminas lamentando. No hay mejor ejemplo que el que acabamos de ver.
เสีย ข้อเสียคือมันเปิดโหม่งไม่ได้นะเขาเปิดไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่ว่าเกมรับอะโคตรแน่น
Nos tiene acostumbrados a este tipo de cosas.
เอาแล้วลูกนี้คาเซเมโร่
Cuando el equipo más lo necesita, siempre responde.
เปดี้ ตะวัน
Es un jugador temible.
ไม่ถึงเมสซี่นะครับเปดี้ เอาติดเมสซี่ครับทำไง double touch หนึ่งที
Sí, excelente anticipo.
จะปาดเข้ากลางนะไม่ได้นะครับ ขาสั้นนะเปดี้ <laughs> นี่เห็นไหมเบนเดสผมอะบังคับเข้าลายย่าเลยไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเขาก็วิ่งมาหานะทุกคนนะไม่ต้องรีบวิ่งเข้าไป แย่งบอลนะมันแย่งไม่ได้
Ya no tiene sentido mantener una estrategia conservadora.
อยู่แล้ว นี่เนม่าครับ double touch หนีไปทีหนึ่งแล้ว แทงมาลูกนี้
Hay que sumar gente en ataque,
ฮา ร์ดโอ้
la pelota en el área como sea y buscar el empate.
โหฮาแลนด์ไม่ ถึงนะ โคตรเสียดายโอกาสเมื่อสักครู่นะวิ่งช้าไปนิดเดียว
Buena chance para la contra.
เกมสวนนะฮะโอ้โหมาท้ายเดลิก มา ที่เมนเดส
A esta altura del partido, si quieren llegar al empate, van a tener que poner a todos en ataque, hasta los defensores.
นูโน่เมนเดส จ่ายเข้ากลางมาที่เปรดี้ double touch หนีไป
Es el momento de arriesgar.
ลูกนึงโอ้ โห อะไรวะ เปดี้เสียบอล2รอบแล้วช้านะทุกคนเปดี้นะ แต่การจ่ายบอลอ่ะจ่ายดีเปดี้จ่ายดีมากๆแต่ว่าช้านะครับ เราโดนกดดันครับบัตโตนี่มง ยังไงเนี่ย อ๋อเขาล้ำหน้านะทุกคนนะ
Tiempo, hay que meter la pelota en el área como Sea. Está claro que todavía tienen posibilidad de llegar al empate.
เอ้า ขึ้นหมุน <laughs> เรียบร้อยโรงเรียนจีน นาทีที่ 85 นะ ไม่น่าเลยนะ ไม่น่ารีบออกแล้วทุกคนนะของเขานะ ก็เรียบร้อยครับ ชนะไปแล้วก็ขึ้นดิวิชั่นเอ้ย ขึ้น2ป่ะวะ ขึ้น ผมขึ้นดิวิชั่น2นะ โอ้โห เรียบร้อยครับ หลังจากไปทัวร์ดิวิชั่น4มาตั้งนานนะ หัวร้อนจัดแบบแพ้รัวๆลงไปดิวิชั่น4ก็กลับขึ้นมาสู่ดิวิชั่น2ได้นะ ไปดูการยืนตำแหน่งของทีมคู่แข่งนะครับ ก็แผน 4141 นะครับ ยอดฮิต นี่ที่นักแข่งชอบใช้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโหดยังไง ผมก็ไม่ถนัดนะ ถนัดเล่นเอาไว้นะทุกคนนะ เรียบร้อย ไปดิวิชั่น2นะครับ Skip Remain Game โอเคครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ